สวัสดีครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมวิดีโอนี้ เราไม่สนับสนุนให้บุคคลใดก็ตามเล่นการพนันและอบายมุขทุกรูปแบบนะครับผม
มาครับวันนี้ผมจะพามาเล่นสล็อตชื่อว่า Candy Burst นะครับเกมนี้ออกแนวคิคุน่ารักน่ารักนะครับผมจะเล่นเป็นไม้ ยี่สิบ บาทก่อนนะครับ กดเล่นไปเรื่อยๆ สไตล์มันก็จะเป็นสไตล์แบบ candy ครับดูน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับผู้หญิงชอบนะครับ เกมนี้กำลังดังกำลังฮิตเพราะว่าสไตล์การเล่นของมันก็คล้ายๆกับโดมิโนนะครับคือหล่นลงมาแล้วก็ถ้าเกิดถูก ถูกช่องมันมันก็จะแตกให้อย่างเงี้ยครับอ่ามาเรื่อยๆ เนี่ยมันจะมีตัวพิเศษวิ่งเห็นไหมครับแม่ ได้เงินมาเรื่อยๆนะครับลงนี่ผมแทงไปที่ไม้ยี่สิบบาทก่อนนะครับ มาดูว่ามันจะ ให้เยอะขนาดไหนเกมแบบนี้สนุกครับคล้ายๆ Sweet Bonanza นะครับ เกมรูปแบบเดียวกัน Sweet Bonanza นั้นจะเป็นแบบมีตัวคูณมาให้นะครับแต่นี่จะเป็นตัวระเบิดออกมาแล้วก็ได้ไปเรื่อยๆครับมันจะบอกว่าแถวนึงอ่ะถ้ามันลากยาวขนาดไหนก็จะมี ยอดให้เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ผมได้มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาท ลงมาแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีเงินบวกไปให้เรื่อยๆนี่แหละครับอืม เนี่ยครับ มาเรื่อยๆกันเลย Candy Burst รูปแบบเกมแบบนี้เนี่ยกำลังกำลังเป็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า มันเป็นเหมือนโดมิโนครับลงมามันก็จะ ลอกยาวไปให้มันก็มีมันก็มีได้บ้างไม่มีได้บ้างนะครับมันอยู่ที่จังหวะนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับผมลงทุนไป สองพัน บาทอ้าวได้ไหม scatter scatter ได้ไหมครับได้ไหมเอ่ย ลงมาไหมไม่ลงครับมา ไม่ลงครับโอ้โห ไม่เป็นไรมาเรื่อยๆมาดูว่ามันจะแจกเราแบบไหนนะครับรูปแบบของการให้เงินมันก็มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ การกดแต่ละครั้งนั้นมีโอกาสที่จะได้ตรงที่ว่ามันถ้ามันเจอช่องของมันนะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะมาแล้วครับโอ้ มาแล้วครับมาแล้ว ระเบิดไปแล้วหกสิบสี่บาท อย่าลืมว่าเราแทงเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยแค่ไม้ละยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้มันแจกเราไปแล้วครับร้อยกว่าบาท มา มาเรื่อยๆครับเท่าไหร่ สองร้อยกว่าบาท อ้าว Candy Burst คูณสองครับมาได้สามร้อยห้าสิบแปดบาทแต่ก็ยังมาเรื่อยๆครับ ใช้ได้ครับเกมนี้แบบนี้สนุกสนาน สาวๆที่ชอบเลยนะครับอ้าวมี scatter มาให้ด้วยอ้าวแต่ยังไม่จบคิดรางวัลตัวนี้ไปก่อน scatter มาทีหลังนะครับ Big Win มาให้เท่าไหร่ครับ โอ้หกร้อยแปดสิบเอ็ดบาท Big Win นะครับยังได้ scatter อีกนะครับนี่เห็นไหมโอ้ยังได้ free spin อีกสิบครั้ง มาดูว่า free spin มันจะแจกเราเท่าไหร่นะครับจะแจกหรือไม่แจก ว้าวคุ้มครับ ตอนนี้ลงทุนไปแค่ สองพัน ก็ได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เกือบพันแล้วครับ มา มาอีกแล้วครับเห็นไหมครับคูณสองไปด้วย วิ่ง โอเค เห็นไหมครับสิบเก้าบาทคูณสองได้สามสิบแปดบาท ว้าว โอเคครับมีกำไรครับถือว่าเล่นแล้ว สีสันสวยงามนะครับรูปแบบเกมน่าเล่นนะครับ Candy Burst นะครับ ดูนะครับ สำหรับคอ สล็อตทั้งหลายนะครับทั้งสาวๆถ้าชอบนะครับ ลองเข้ามาดูกัน อยู่ในค่ายของ พี จี Soft นะครับ ดับเบิลยู เจ็ด เจ็ด ที เอช นะครับเว็บ ดับเบิลยู เจ็ด เจ็ด ที เอช อยู่ในค่ายของ พี จี Soft Slot นะครับอ้าวได้ Big Win อีกแล้วครับมาแล้วสี่ร้อยห้าสิบบาท โอเค ยังเหลืออีกนะครับ free spin ยังเหลือยังไม่หมดนะครับครั้งสุดท้ายมาดูกันนะครับว่า ผมจะได้เท่าไหร่ตัวนี้ total win เจ็ดร้อยสิบหกบาทโอ้ถือว่าสูงครับโอเคได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มไม้เป็นที่หกสิบบาทนะ ได้กำไรแล้วก็เอากำไรมายำมันนะครับตอนนี้ได้กำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท มาดูกันครับ น่าสนใจนะครับถ้าเล่นแบบนี้แล้วมันแจกเรื่อยๆนะครับแจกบ่อย รูปแบบของเกมก็ถือว่าดูน่ารัก สวยงาม นะครับ มา โอ้นี่ฮะ scatter มาอีกทีนะอื้อหือ ไม้หกสิบบาทจะมาไหมเอ่ย bet ละหกสิบบาท อ้าววิ่งเอ้ย แหม อืม มามาเรื่อยๆชอบชอบมาอีกเออ นี่ฮะตัวระเบิดนี่นะครับสำคัญตัวระเบิดนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันระเบิดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทโอ้ แจกบ่อยๆอย่างนี้เลยครับชอบชอบสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท มาเรื่อยๆครับอืม กดหนึ่งไม้ไม้ละหกสิบบาทนะครับ bet ละหกสิบบาท scatter มาไหม สวยครับเจ็ดสิบสองบาท อืม มาเรื่อยๆ ใครที่ชื่นชอบเกมแบบนี้นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ ดับเบิลยู เจ็ด เจ็ด ที เอช นะครับ เว็บน้องใหม่นะครับ มีให้เล่นมากมายนะครับเกมสล็อตมีมากกว่าสิบค่ายนะครับ หนึ่งค่ายก็มีประมาณหนึ่งร้อยเกมนะครับก็ประมาณ หนึ่งพัน เกมสำหรับในเว็บของเรานะครับคาสิโนสดกีฬานะครับกีฬาคือฟุตบอลนะครับคาสิโนสดก็มีสล็อตก็มีนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับอ่า แถมทางเว็บนะครับถ้าใครสมัครเป็นสมาชิกก็จะมีแจกสูตรให้นะครับทั้งสูตรการเดินเงินแล้วก็สูตร การเล่นสล็อตแบบเรียลไทม์ สูตรการเล่นบาคาร่าแบบเรียลไทม์นะครับมีให้มากมายนะครับโปรโมชั่นก็มีกันมากมายทั้งแบบ สมาชิกใหม่แล้วก็ แบบรายวันนะครับมีให้ตลอดนะครับใครสนใจก็ add มา พูดคุยและสอบถามได้นะครับใต้ คอมเมนต์นี้นะครับ มาครับยังไม่จบเออ มาอีกไหมนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีกำไรอยู่ครับยังมีกำไรอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร เราใช้กำไร เล่นไปเรื่อยๆเพื่อให้ท่านผู้ชมดูว่าเกมนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับ รูปแบบของเกมมันก็ดูน่ารักคิคุดีนะครับอ่า โอ้แจกบ้างไม่แจกบ้างก็มีบ้างเป็นธรรมดานะครับสำหรับสล็อตเกมสล็อตนี่มันอยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะบางวัน อ่าบางบางเวลาเนี่ยมันแตกเร็วมากนะครับมันแจกมากๆเลย บางคนเล่นก็ต้องดูเวลาให้ดีๆนะครับนะ บางทีมันเป็นช่วง bonus time อะไรเนี่ยเวลามันแจกมันแจกสะบั้นหันแหลกเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็จะมีกำไรอยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยไม่เป็นไร มามาดูซิว่ามันจะแจกเราเพิ่มอีกไหม อ่ะมาแล้วครับจรวดน้อยอืม โอเค มาไหมครับ scatter มาไหมเนี่ยมาแล้วไหมมาแล้วไหมอืม มาแล้วครับโอ้ยสิบ free spin ครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับมาดูกันครับว่าสิบ free spin นี้มันจะแจกผมเท่าไหร่นะครับ อ่า จะได้อีกเท่าไหร่เดี๋ยว จบ free spin นี้ผมคงต้องพอก่อนดีกว่าเพราะว่า คลิปมันจะยาวไปนะครับ อ่ะมาแล้วครับเห็นคูณสองด้วยนะครับสำหรับทุกๆรายการได้นะครับ ทุกรายการชนะเนี่ยมันจะคูณสองให้ด้วยนะครับเหลืออีกเจ็ด free spin ขอให้แจกเยอะๆหน่อยทีเถอะนะครับแม่ นานๆมันเล่นทีนะครับ โอ้เฮ้ยผมชอบรูปแบบเกมแบบนี้นะแบบโดมิโนหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็ หล่นถูกจังหวะนี่ก็แม่เวลาเข้านี่เข้ายาวเลยนะครับ โอ้ยอ่าอีกสอง free spin โอเค อ่าเห็นไหมครับพอแตะแล้วมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆระเบิดมาแล้ว เฮ้ยเกือบได้อีกครั้งก็ได้ free spin นะครับนะ มาดูครับผมได้เท่าไหร่กันแน่ หนึ่งพันสามร้อย โอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะครับโอ้ยตอนนี้ผมมีกำไรประมาณ สองพัน แล้วครับโอเคงั้นขอฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ